ท่านผู้ชมครับเราจะมาตรวจบ้านเบอร์หนึ่งด้วยตนเองนะฮะหรือบ้านใหม่นั่นเองนะฮะในบ้านใหม่เนี่ยตรวจตั้งแต่ตรวจตั้งแต่รั้วบ้านประตูรีโมทถังขยะมิเตอร์ประปาเข้าไปที่โรงรถนะฮะตรวจแต่ละห้องบันนึงบันไดเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวตามผมมาเลยครับว่าตรวจยังไงแล้วมีเทคนิคยังไงด้วยตนเองครับ ท่านผู้ชมครับมาดูที่ ด่านแรกเลยนะครับมิเตอร์ไฟฟ้านะครับสิบห้า สี่สิบห้าตรงนี้นะตัวเลขที่เขียนไว้นะฮะหมายความว่าบ้านเราเนี่ยไฟสิบห้าแอมป์แล้วก็ใช้ได้ถึงสี่สิบห้าแอมป์นะนั่นหมายความว่ามีบ้านติดแอร์ได้ทุกห้องมีตู้เย็นตู้เย็นอะไรติดได้หมดนะดูเราจะได้รู้กำลังไฟบ้านเราว่าเท่าไหร่นะเวลามาจะใช้อะไรเพิ่มเราจะได้รู้กำลังไฟนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นต่อไปครับ ก็มาดูหน้าบ้านนะฮะก็คือนี่ครับส่วนนี้เป็นตู้จดหมายส่วนใหญ่ก็จะมีตู้จดหมายจะตู้ลอยแต่เพิ่นอันนี้ถูกฝังนะฮะแล้วก็ดีถังขยะซึ่งก็ฝังไว้อยู่แล้วนะแล้วก็ไปดูส่วนของมิเตอร์น้ำ มิเตอร์น้ำจะได้รู้ว่ามันอันไหนเป็นของเราได้ดูแลบำรุงรักษาได้ง่ายนะเพราะส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านมักจะมีมิเตอร์อยู่คู่อย่างเงี้ยหลังนู้นก็อันหนึ่งหลังละอันเราจะได้รู้ว่า ของเราเนี่ยอันไหนนะฮะเราก็จะได้ดูแลบำรุงรักษาได้ถูกต้องนะครับเมื่อมีปัญหาเราจะได้มาดูโอ้ของเราอันนี้นะโอ้ปรากฏว่ามีมีกระจกแตกหรือจะมีส่วนไหนบกพร่องเราจะรู้ฝาหลุดอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าของเราอันไหนครับเอ่อมิเตอร์ประปาท่านท่านดูอย่างนี้นะครับไปท่านดูหมายเลขแล้วให้ตรงกับบิลประปาหรือจะดูถามเจ้าของโครงการหรือเจ้าของเขาก็ได้นะว่าตัวส่วนไหนเป็นของเรานะตัวนอกตัวในเราจะได้รู้เราจำแค่ตัวในหรือตัวนอกก็พอนะส่วนหมายเลขนั้นมันจะตอกอยู่ที่ฝานะท่านจะดูเลขฝามันจะตรงกับใบบิลของการประปามาส่งมาให้เราหรือเป็นของหมู่บ้านก็ตามนะก่อนนั้นก็ขอให้ดูหมายเลขนะแต่เราควรจำไว้ของเราตัวในและตัวนอกก็พอแล้ว ดูในบ้านนะครับมามาดูพวกอุปกรณ์ประตูหน้าต่างซึ่งเป็นอลูมิเนียมหรือจะเป็นบานไม้หรือบานอื่นๆก็ตามนะคือเราจะไม่ต้องไปดูความหนาสเปคอะไรแล้วเพราะว่าส่วนนี้ผ่านมาแล้วนะครับเรามาดูการปิดเปิดเพราะนี่เขาติดตั้งแล้วนะฮะมาดูการปิดเปิดล็อกพวกนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนความสั่นอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างเพราะว่าเรายังไม่ไม่ได้ติดม่านนะฮะก็ต้องเป็นธรรมดาเพราะความยืดหยุ่นก็อย่างเงี้ยก็ถือว่าปกติแต่ท่านก็ดูนะครับหรือแล้วก็ดูความเรียบเนียนตามขอบทั้งหมดเลยแต่เนื่องจากอันเนี้ยเป็นการติดผนังด้วยวอลเปเปอร์ความเรียบเนียนนั้นจะเกิดได้ดีอยู่แล้วแต่ถ้าความไม่เรียบร้อยส่วนนี้ต้องบอกเลยท่านผู้ชม ตรวจความเรียบร้อยนะครับไม่ได้ใช่ตรวจสเปคไม่ได้ตรวจว่า ลักษณะความหนาความบางเหล่านี้เป็นยังไงเพราะขบวนการเหล่านั้นผ่านมาแล้วเราตรวจความสวยงามความเรียบร้อยแล้วการปิดเปิดเข้าไม่เข้าล็อกไม่ล็อกอะไรอย่างนี้นะครับเป็นส่วนที่เราควรอย่างยิ่งทุกบานต้องทำอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างและอุปกรณ์ต่างๆครับ ครับท่านผู้ชมครับส่วนนี้เราจะดูความเรียบเนียนความเรียบร้อยสวยงามตั้งแต่บัวที่มาชนกับประตูหน้าต่างหรือกระเบื้องนะครับที่ไปชนกับเสาเข้ามุมอะไรต่างๆนะดูความเรียบเนียนความสวยงามและความถูกตาต้องใจเรานะฮะเพราะส่วนนี้เป็นเราเป็นเจ้าของบ้านเราจะดูด้วยตนเองแล้วนะเช่นอย่างเงี้ยเหลี่ยมคมพอไหมถ้าไม่ดีจะให้เขาแก้ยังไงบางอย่างควรแก้ก็แก้นะแต่บางอย่างไม่ควรแล้วซึ่งเลยมาแล้วหรือแก้แล้วเกิดความเสียหายมากอย่าทำนะครับเพราะจะเป็นความเสียหายที่ตกอยู่กับเจ้าของบ้านอย่างเราๆนะครับ ครับพวกปลั๊กสวิตช์นะฮะท่านผู้ชมก็อาจจะหาอุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเช่นนะมาทดสอบเสียบปลั๊กนะฮะปลั๊กปัจจุบันนี้ก็ถือว่าต้องมีสามรูแล้วก็คือรูที่สามเป็นรูสายดินนะฮะส่วนเสาอากาศทีวีเนี่ยก็ต้องรอทีวีเข้ามาแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาถ้ามีปัญหาเราก็แจ้งโครงการหรือว่าแจ้งผู้เกี่ยวข้องในแก้ไขนะฮะไม่ว่าปลั๊กข้างในข้างนอกเราจะต้องมีการทดสอบด้วยการเสียบนะฮะอุปกรณ์เช่นอาจจะมีหลอดไฟมาจะมีโทรศัพท์สายช่างสายชาร์จมาอย่างนี้ทำได้นะครับแล้วดูตำแหน่งส่วนใหญ่ตำแหน่งนี้มันจะถูกต้องตั้งแต่แรกๆแล้วนะฮะขอให้ดูความเรียบเนียนความสวยงามก็เพียงพอแล้วนะครับ ครับท่านผู้ชมครับผมมาพาท่านมาดูที่ตรงกล่องไฟหรือตู้ไฟนะซึ่งอันนี้สะดวกมากคืออยู่ในห้องเก็บของเลยนะฮะแล้วทำงานง่ายเปิดเข้ามานี่ก็จะเป็นบอกไว้เลยนะฮะ มีกี่ circuit มีกี่ลูกนะมีเป็นระบบทุกอย่างมีหมดเลยแล้วก็มีสายดินโยงเข้าไปข้างนอกเรียบร้อยนะมีการตัดไฟรั่วตัดอะไรทั้งหมดเลยนะฮะแล้วบ่งบอกไว้ด้วยว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีมีปลั๊กมีสวิตช์มีเครื่องทำร้อนมีอะไรหมดบอกหมดเลยมีแอร์ตัวไหนนะฮะเอ่อเดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดแต่ละตู้แต่ละอันเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าแต่ละช่องเนี่ยก็เขียนด้วยภาษาไทยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมอธิบายความให้ดูเลยเช่น auto door หรือประตูอัตโนมัติเนี่ยนะฮะ อัตโนมัติอย่างประตูนี้เราก็โยกเลยว่ามันโอเคไหมนะฮะก็เป็นเพียงแต่เอามือก็ได้นะเอานิ้วสับสวิตช์ขึ้นไปนะหรือปั๊มน้ำก็โยกสวิตช์ขึ้นลงก็ไปทดสอบดูแล้วเปิดปั๊มมันจะทำงานไหมนะฮะ แอร์ห้องโถงชั้นสองแอร์ห้องนอนชั้นสามมีบอกไว้เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยห้องอาหารเป็นยังไง แอร์ห้องรับแขกโคมไฟหัวเสากระดิ่งนะฮะชั้นบนนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น main main ใหญ่เลยนะครับมีเขาถือว่า สองเฟสห้าสิบแอมป์นะเท่ากับบ้านหลังนี้คือมีไฟสองเฟสห้าสิบแอมป์นะก็คือไฟมิเตอร์นะสิบห้า สี่ห้าแต่ว่าประมาณห้าสิบแอมป์นะครับก็ทำงานได้สะดวกสบายสำหรับบ้านหลังใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับที่ท่านติดตามการตรวจบ้านเรียกว่าด้วยตนเองเนี่ย ขอเน้นย้ำว่าตรวจด้วยสายตาตรวจด้วยความพึงพอใจมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเช่นไฟฉายปลั๊กไฟหรือตลับเมตรเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับแต่ขอเน้นจุดต่างๆที่ได้เดินตรวจมาด้วยกันเนี่ยนะครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็โดยทั่วไปก็ตรวจไปตามความพึงพอใจของท่านไม่ต้องพาผู้เชี่ยวชาญมาไม่ต้องนำช่างมาเพราะกระบวนการนั้นผ่านไปหมดแล้วนะครับแต่ขอให้คนที่อยู่ในอาศัยในบ้านหลังนี้ ท่านนำมาเช่นอาจจะเป็นญาติเราเป็นพี่น้องเราอะไรก็ตามนะหรือคนที่ท่านพึงประสงค์อาจจะเป็นพ่อแม่เรามาดูช่วยตรงนี้นิดนึงนะฮะเพื่อปรับปรุงแก้ไขในส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นอย่าถึงขั้นทุบอย่าถึงขั้นแบบ เปลี่ยนแปลงมากๆอันนั้นไม่ควรนะครับท่านอยู่อย่างนี้ไปก่อนถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยค่อยเปลี่ยนแปลงทีหลังนะครับ